หลักสำคัญที่จะช่วยให้คนคนหนึ่งเขาเจอตัวเองเร็วอะเขาต้องชัดเจนว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบ หลายคนเนี่ยมักจะเอาจำนวนเงินหรือเอาการจบทางวิชาการที่ตัวเองจบมาทำก่อนใช่ไหมซึ่งถ้าเราไปดูดีๆนะคนที่เขามีความสุขหรือประสบความสำเร็จทุกด้านของชีวิตเนาะมีความสมดุลอะไรต่างๆ จะเห็นว่าเขาทำงานที่ตรงกับจริตของเขา หรือจะเรียกว่าดินน้ำลมไฟตรงกับจริตที่เขาเป็น ถ้าเขาไปอยู่ในตรงที่เขาเป็นเขาจะรุ่ง แต่ถ้าผิดจริตของตัวเองเนี่ยมันจะมีปัญหาเหมือนตอนทำงานเนาะผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเคยอยู่พวกบริษัทก่อสร้าง สมมุติว่าตอนนั้นปีแรกของการทำงาน ผมไปอยู่กับหัวหน้าที่เขาเก่งเก่งมากรับผิดชอบ value คือรับผิดชอบสูงมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือองค์กรรุ่ง ตอนนั้นรุ่งแล้วก็เลื่อนตำแหน่งเร็วมาก แต่ว่าพอย้ายไซต์ไปเจออีกแบบหนึ่งไปเจอหัวหน้าที่ไม่วางแผนไม่รับผิดชอบ กลายเป็นทะเลาะรบกัน ก็เลยรู้ตัวเองเลยว่าไม่สามารถปฏิบัติงานได้ภายใต้คนที่ไม่ใช่ เป็นนิสัยอาจจะเป็นข้อเสียและข้อดี แล้วผมรู้เลยจริตผมเนี่ยไปอยู่แบบพวกวงราชการไม่ได้เหมือนกัน เกิดสั่งคำสั่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันขัดกับความเชื่อหรือสามัญสำนึกเรา เป็นคนที่ถ้าเชื่อแล้วทำถ้าไม่เชื่อไม่ทำเป็นอันขาดคือ value แบบตรงไปตรงมาสูงมาก ซึ่งมันไม่เหมาะกับองค์กรแบบนี้พอไปอยู่เนี่ย6-7 ปีเนี่ยปีแรกก็รุ่งมาก แต่ปีที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยมีปัญหา พอมีปัญหาเนี่ยมันจะกระทบไปกับ energy ความตั้งใจหรืออะไรแล้วก็เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าคือเราต้องรู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไง แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราชอบ เพราะนั้นคีย์สำคัญก็คือว่าตัวเราเนี่ยเราต้องพาตัวเองไปอยู่ใน value ของคนที่เหนือกว่าเราอ่ะที่มี value เดียวกัน เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนยังไง แล้วก็พาไปอยู่ หรือถ้าไม่ได้ก็ต้องออกมาทำเอง เพราะนั้นพอโตขึ้นเรื่อยๆ ทบทวนตัวเองขึ้นเรื่อยๆ เรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เพราะนั้นพอเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้เราก็ออกแบบชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อมากๆ คือเราต้องรู้ว่าเราไม่ชอบแบบไหน แล้วเราก็ต้องออกแบบชีวิตที่เราชอบให้ได้ก่อน ออกแบบความชอบของเราออกมาก่อน แล้วทำสำเร็จหรือไม่ทำสำเร็จค่อยว่ากัน เพราะว่าเราต้องมีทิศทางตรงนี้ก่อน ถ้ามีโอกาสก็ทำ